อันตั้งแต่โดนแล้วเนาะผมเคยมาผ่านมาก็บ้านเราก็เส้นนี้เส้นกุดเรือโพธิ์ซันโพธิ์ตากนี่แถวบ้านแม่นี่ก็บ่ได้คิดว่าสิมาลึงมาแก่นอยู่นี่เดะ
จ้า
บ่ทันได้รู้จักกันตั้งแต่กี้
บ่แหล้วตั้งแต่เห็นกันก็บ่ถามกันอยู่แม่เนาะ
เออ โอ้
<laughs>
บ่บ่รู้จักว่าสิได้มาเป็นคู่ขวัญซ้ำเดะ
แม่นเฮ้ยจนบ่รู้จักสร้างใหญ่งางามเนาะ
<laughs> โอ้ยก็ยังว่าจักมันบุญหลายสายยาวอีหลี
จักล่ะจะแม่นบุญหรือแม่นกรรมล่ะมาพ้อแม่ก็ได้
อืม เออก็สิแม่นกรรมแต่ชาติก่อนล่ะเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้า
ครับ
เคยสร้างบุญสร้างกรรมนำกันแม่ล่ะจั่งได้มาร่วมกันแม่คำ
อืม เออ
อืม
วาสนาก็เลยได้จับคู่ใส่กัน
จ้า
ได้เป็นคู่ขวัญกันคนละคนละรุ่น
ครูก็ครูโพดครูโพดดอกก็ครูเพิ่นผู้เพิ่นสิมีอยากมีกินก็ไคแหน่มึงแหน่มาหาแม่อยู่ไร่อยู่นาโอ้แล้วก็บ่บอกจักเม็ดเซ่อก็เซ่อโพดเด้อเซ่อไผก็ได้แม่ก็อยากอายเด้อล่ะมาจักว่าอิหยังมาลุ่มซุ่มหุ้ย
อัน เอาจักแหล้วก็ได้ยินว่าแม่นวลนางรวยแล้วว่าซั่นมีเงินสามสิบสี่สิบล้าน เขาซา
ที่วางสั่นโอ้ยแม่นอีหลีแน่แม่สาธุอือ
ครับ เขาซาคัก
อือจะแม่น
บ่ได้เว้าเล่นๆเดะนี่เว้าอีหลีเดะ
วางสั่นบ่ลูก
แม่น
โอ
ค้รับ
ย คันแม่นแม่รวยน่ะบ่ล่ะแม่จักสิทำตัวแบบใดเพราะว่าแม่เกิดมาแม่ทุกข์แม่เลยลึงแม่ล่ะลึงกับความทุกข์
เป็นจั่งใดล่ะแม่ ติ
เออคันรวยมาแม่จะทำตัวแบบใดแม่ยังบ่ทันรู้เรื่องอยู่ <laughs>
อันอันรถไถวื่นๆนี่แม่นของเราบ่นั่นน่ะ
เอาบ่
ติ
ของพี่น้องของเพิ่นผู้ดอกทางพุ่นแม่บ่มีหยังดอกล่ะแม่ก็อยู่ของแม่จั่งซี้ล่ะมีแต่จ้างเขาเจ้าดอกลูกมาเฮ็ดเหลียเพิ่นจั่งเอา
โอ้ ครับ ครับ
เออยังหมานก็แม่นมาสามเขานี่ล่ะจังบักหลามาเห็นนี่ล่ะ
ครับ
นี่มาสามเขาคือหยังมันว่างหอยเชอรี่มันกิน
เออ
อันจ้างจั่งซี้กันเด็กน้อยเขาก็มาซอยอยู่ดอกแต่ว่ามันก็บ่คักคือเจ้าของ
โอ
มันบ่เหลี้ยแม่ลูกงานลำก็บ่มีขายปลาแดกก็โอ้ยผู้เพิ่นรู้ตนศาสตร์ล่ะเพิ่นสั่งไปกินปลาแดกมันก็บ่ได้มากินเบิดซุมื้อเนาะ
อืม
ห้าสิบบาทกินจนลืมร้อยหนึ่งกินอยู่สามเดือนก็บ่เบิด
แม่นเป็นจั่งซั้นล่ะ
แม่นมันบ่แม่นแนวกินกระดอก
อย่าสว่าแต่แม่เดะลูกก็คือกันเดะ
จ้า
พู้นชื่อเสียงดังเพียงฟ้าว่าซั่นแต่ว่าอั่นเขาว่าอิหยังก่อชื่อเท่อช้างหางเท่อแมวติ
หางเท่าแมว มันคือกันเนาะแม่กับลูก
มันเป็นจั่งซั้นอีหลีล่ะ <laughs> เราก็ลำได้แหน่กินแหน่
ทานแน่
ทานแหน่
จ้ะ
ไปตามธรรมชาติเรา
แม่น
เนาะแม่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้ก็สิให้แม่มาส่ำนี้ล่ะล่ะ
อืม ก็สิคือกันนั่นตั่วไผก็สิเกินกันพอปานใดก็สิสู้ไปซั้นตั่ว
จ้ะ เพิ่น สู้ไปตัวล่ะก็จังว่าอั่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเป็นหยังบักหลาก็ผู้ลางคนมันว่าเขายังเฮ็ดนาแม่ทุกข์แม่ล่ะแต่กี้แม่
เออ ครับ
ทุกข์ทุกข์เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งมาจะแม่นทุกข์ทุกข์น้ำท่วมเขาปอดปอดแถวนี้บ่มีกินบ่มีนาปังดิ
อืม
บ่มีนาปังบาดนี้ไปหาเขาได้บ้านแม่มันปลาหลายนี่หาปลาแดกหาปลาหาปลาส้มหาปลาเอียบ
มึงเด้อสิเอาไมค์ใส่นี่ใส่แม่ใส่ใส่นี่
อืม หาปลาส้มปลาเอียบไปหาเขาแม่ล่ะไปหาทางบ้านผู้บ่าวไรแม่ล่ะ
ว้าย
ห้วยคันสิเว้าคืนนี้มันมาธรรมดาดิ ไปอั่น <coughs> แต่กี้บ้านแม่มีรถสองแถว อันแต่กี้พ่อหำซื้อเหล้านั่นเดี๋ยวนี้เราก็แล่นรถบัส แล่นรถบัสโรงเรียนเพิ่นก็เป็นผู้มีพระคุณผู้หนึ่ง อันเพิ่นมีรถเพิ่นก็ว่าอันไอ้นางมื้อใดอันข้อยไปหาข้าวเจ้าสิไปนำบ่แต่กี้ไปกลับมื้อหนึ่งคืนหกสิบบาทดิ
ติ
แม่น หกสิบบาทเพิ่นเอาแต่กี้ค่าน้ำมันก็บ่พันแพงเนาะ
ครับ
ไปนำเพิ่นแม่ล่ะเป็นสาวน้อยสิบสี่สิบห้าปี ไปอั่น แม่แม่ไป ไปล่าสุดนั่นแม่จำได้คักนี่แม่ไปบ้านน้องบ้านโจด
อืม
โจดนี่แม่ล่ะโจดทางไปกรมราไสนี่แม่
บ้านโจดเนี่ย
แม่นมันโจดนี่แม่ล่ะไปอันอัน อ่า สี่แยกท่าบ่อ สี่แยกบ้านบ่อเนาะ
บ้านบ่
สี่แยกบ้านบ่ออัน
กำลาไสย
แม่นแถวกรมราไสน่ะบ้านนี่ไปฮอดบ้านบ่อเลยแล้ว
อันเส้นบ้านเมยอัน
บ้านเมื่อยแถวบ้านเมื่อยบ้านหยังแม่นแม่นค่ะแม่น
ฮันนี่ศรีอีสานนั่นน่ะ
ไปบ้านนี้ <coughs> ไปลงกับแม่นาง
อืม
แม่นางบ้านเฮานี่ล่ะ ตอนนั้นแม่อายุได้สิบห้าสิบหกปีนี่ล่ะ
ครับ
เป็นสาวส่ำน้อยอึดอยากแม่ล่ะ ไปเฮียนใดเพิ่นก็ว่าอั่นบ่เอาดอกอีหล่า บ่เอาดอก ค่ำมาค่ำมาแม่ล่ะมีหม้องสินอน
อืม
มันค่ำแม่ล่ะ บาดเลยพากันไปพักอยู่อั่นศาลากลางบ้าน ค่ำมาค่ำมาแม่นางเลยว่าอั่นอันอีหล่ามึงก็แฮ่งเป็นสาวนอนซะเด้อพะนะอัน แม่สิไล่ยุงให้พะนะ
อืม
ว่า ค่ำพอมืดสุมลาวล่ะอีแม่น่ะเลาละมาตะนาซะชื่อว่าอีแม่เปียงนี่ล่ะ <coughs> แม่เปียงแม่น
แม่เปียง
แม่เปียงนี่บ้านโจดนี่
อืม
ยังอยากไปกราบเพิ่นแม่ไปนำหาเพิ่นสองเที่ยแล้วดิ เพิ่นละมาเอิ้นแม่ไปนอนเฮียน
เลาสิยังบ่ล่ะหนิ
ยังเขาเจ้าว่ายังอยู่แม่ไปสองเที่ยแล้วไปฝากปลาแดกปลาเอียบไปหั่น
ติ
ไปแล้วเขาเจ้าว่าเราออกไปอันบ้าน
เพิ่นมีเป็นเป็นคนมีบุญคุณ
เป็นผู้มีพระคุณแม่จำบ่ลืมจักเที่ยแม่ล่ะ
เป็นจั่งใดล่ะเรื่องราว
บาดนี้อั่นโอ้ยสิไปนอนนั่งอยู่หันพะนะ อันขึ้นมานอนนำข่อยพี่ว่าซั่นเพิ่นละไปหับเอาหาบตาแม่มาแม่ล่ะ หาบเอาหาบเอาหาบตาหาบหยังมา ยามมื้อเช้าเพิ่นละพาไปครัวบ้าน ไปครัวบ้านไปครัวบ้านครัวหยัง บาดนี้อั่น ยามมื้อแลงมาโลดลูกสาวเพิ่นละพาแม่ไปอั่นซื้อของร้านค้า
อืม
กับผู้ผู้บ่าวแต่กี้ก็สิดื้อเนาะล่ะดื้อแบบธรรมชาติผู้บ่าวสมัยโบราณแหมก็ว่าโบราณซะเนาะแม่ก็หกสิบกว่าแล้วเนาะล่ะ
ครับ
อันโอ้ผู้สาวแขกมาอั่นหาข้าวตัวพะนะแม่ก็ละย้านบ่พอย้านแม่ก็แล่นตัวเนาะ ย้านผู้บ่าวแม่ล่ะ
เอามากินนำแหน่ล่ะ
ย้านแม่ก็เลยแล่น แล่นผู้บ่าวก็แล่นนำ
โค้งเอาน้ำเปล่า
แล่นนำก็บ่แม่นว่าแล่นไล่ดิ
น้ำเปล่า
<coughs> บ่แม่นว่าแล่นไล่ดิแล่นนำสิมาเว้ามาหยังแม่ย้านเนาะเออย้านบาดแม่ก็เลยแล่นขึ้นมาเทิงเรือนผู้บ่าวก็มาหมู่แม่แม่เพิ่นก็เลยว่าเมียนอนเด้อเมียนอนเด้อก็สิผู้บ่าวรุ่นราวคราวเดียวกัน
อืม
หั่นล่ะ หั่นล่ะแม่จำบ่ลืมจักเที่ยแม่ว่าจะแม่นอึดแม่นอยาก
บ่น้ำอันนั้นอยู่ใน
แม่เปียงนั่นผู้นั้นจะแม่นเพิ่นดีเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีบุญคุณแม่ล่ะ
บ่เย็น ครับ
เพิ่นมีบุญคุณเพิ่นเป็นผู้ปกป้อง บาดนี้อั่น บ่ในแม่ล่ะสิให้บ่เซา
อืม
อัน หว่างสองสามปีนี่ล่ะแม่ไปอั่น ไปยามเพิ่นไปครัวหาเพิ่นแหมอยากไปกราบเพิ่นแหมล่ะหั่นล่ะคันมีมื้อนี้แม่อยากเว้าเรื่องนี้คันหาลูกหลานเพิ่นได้ฟังเด้ออันหมอลำนวลนางนี่เคยไปเพิงบารมีแม่เพิ่น
แม่
แม่นแม่แม่เปียงน่ะชื่อเพิ่นน่ะแม่นแม่เปียงแม่เปียงนี่ล่ะ
แม่เปียง
<coughs> ชื่อเพิ่นนะอันคันหาได้เบิ่งได้เห็นได้เห็นเป็นเพจอันนี้แหมก็บอกเพิ่นแหน่ว่าไปหาเพิ่นบ่ได้อิหยังอยากไปกราบเพิ่นแหมอยากไปกราบเพิ่นเพิ่นสิว่าคนซุมื้อหากินร้อยแปดเนาะเพิ่นสิว่ามาซาวหาหยังนู่นนี่นั่นแหม
ครับ
ก็อยากให้เพิ่นรู้ว่าอันคนที่เพิ่นช่วยเหลือมื้อนั้นน่ะคือหมอลำนวลนางผู้นี้เพิ่นดีคักแม่เว้าจั่งใดแม่ให้แหมเพิ่นแต่ว่าบ่แม่สร้างภาพเด้
อืม
คิดฮอดเพิ่นแบบว่าเพิ่นดูแลแม่เพิ่นดูแล
แต่กี้บ่ทันได้มีชื่อเสียง
หั่นล่ะ อุ๊ยยังเป็นเด็กน้อยอยู่
ติ
ยังยังยังบ่ทันได้เป็นหมอลำพร้อมแม่ว่านี่เป็นหมอลำเด้ก็ได้สิบสี่สิบห้าปีหนึ่งตอนนั้นนั่น
ครับ
ว่านี่เป็นหมอลำยังยังยังเป็นสาวน้อยๆอยู่แหมหั่นล่ะบัดนี้อั่นแต่ว่าคันขี่รถกายของไงยังสิคิดพ้อเพิ่นแหมคิดพ้อเพิ่นอยู่ตลอดว่าแม่ผู้นี้เป็นเป็นผู้ปกป้องเฮานะเป็นผู้ดูแลยามมื้อเช้าเพิ่นเอาของฝากไปครัวให้ได้ข้าวหกกระสอบมื้อนั้น
ครับ
จำบ่ลืมจักเที่ยหั่นล่ะเพิ่นดีก็เลยว่าคันหาผู้ใดเห็นเพิ่นหรือจั่งใดเห็นในเพจในนี่ก็บอกเพิ่นแหน่ว่ามื้อแม่ไปธุระแม่สิแม่สิไปถามหาเพิ่นหลายหลายเทื่อแล้วแต่บ่บ่พ้อเพิ่นจักเทื่อค่ะ
ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดเห็นแม่เปียนตั่วเนาะแม่
แม่เปียงหรือว่าแม่เปียงนี่ล่ะชื่อเพิ่น
แม่ แม่เปียง แม่
มันมัน
แม่เปียน แม่เปียง
ค่ะบ้านบ้านโจดค่ะ
ประมาณมันสิเพี้ยนเนาะ
ค่ะมันสิเพี้ยนค่ะ
ครับ แต่จำพอเป็นเพี้ยนเพราะว่า
ค่ะมันหลายปีไหมค่ะ
เวลา มัน มันหลายปีตั้งแต่มนุษย์นางเป็น
แต่พศ แต่พศสองพันร้อยประมาณห้าร้อยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสองประมาณเนี่ย
ฝากบอกผ่านเพจหมอลำชินกรแหน่เด้อ แม่นวลนางแหน่เด้อ พี่น้องเด้อ ฝากถึงอันแม่เปียง
แม่เปียงค่ะ
แม่เปียน แม่เปียงประมาณนี้แหละครับชื่อเพิ่นบ้านหยังก่อน
ค่ะ แม่ค่ะ ค่ะบ้านโจดค่ะ
อยู่บ้านโจด
ค่ะ
อ่า แถวบ้านนั่น
บ้านเมยบ้านหยังเขาเป็นน้องตูบ้านน้องตวนน้องตูน้องหยังนี่แหละค่ะ
บ้านบ้านบ่อ ครับ แถวบ้านบ่อ บ้านเมย
ค่ะ <coughs> ค่ะ
บ้านฮันนี่ศรีอีสานนี่
ค่ะแม่นแม่นค่ะแม่น
อันอำเภอกมลาไสยอะนะครับ
แม่นค่ะ
ฝากแหน่เด้อว่า เพราะว่าแม่นวลนางไป ไปหาหลายเที่ยแม่นบ่
ค่ะไปสองสามเทื่อแล้วค่ะ
ก็บ่เห็นจักเที่ย
ค่ะ
บ่เห็นจักเที่ย
ค่ะ
ฝากถึงฝากความคิดฮอดคิดถึงแหน่เด้อนะครับ อันหรือว่าผู้ใดรู้ผู้ใดมีเบอร์โทร
ค่ะ
ฝาก ฝากบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กด กดเบอร์โทรเอามา inbox มาทางอัน อันหลังไมค์หมอลำชินกรก็ได้นะครับ เดี๋ยวสิ ผมสิเอาให้แม่นวลนางโทรติดต่อกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดรู้จักนะครับ
นั่นล่ะแม่อึดอยากข้าว <coughs> หาข้าวมาเลี้ยงน้องบ่มีพ่อมีแม่จังว่ามึงเด้อศาสตร์หาได้นี่แม่เจ้าแม่เฮ็ดตัวล่ะเฮ็ดเฮ็ดให้นาเฮ็ดนาปังเฮ็ดข้าวเหนียวไว้ถ้ากินเฮ็ดนาปีก็เฮ็ดไว้น้ำท่วมก็เฮ็ดไว้พอได้อยากได้กินแม่ล่ะบ่ร่ำบ่รวยก็ได้
ครับ ครับ
ซัวสิฮอดมือนี้เด้ลูกซัวสิฮอดมือนี้ซัวสิซัวสิฮอดมือนี้ไป
ครับ
เออแม่สิมีมือนี้ก็ย้อนหมอลำชินกรมาเฮ็ดให้แม่มีมีมือนี้คนได้ฮู้จักแม่ไปไสมาไสแม่ก็ดีใจว่ามีคนฮู้จักอุ้ยแม่นวลนางตัวนั้นอันเห็นเล่าอันอันเห็นแต่ในโทรศัพท์พะนะอันไปลำเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์
แม่นติ
แม่น
โทรศัพท์นี่มีบทบาทเดะเนาะ
แม่นเห็นโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วตัวจริงแล้วล่ะพะนะว่าก็ดีใจอันมีมือนี้ย้อนก็ย้อนลูกย้อนเต้าย้อนหมอลำชินกรเอาเพิ่นแม่นว่านางบ่มีหยังดอกชีวิตก็ได้กระเตือกระเติงเออพอโวพะเวดบ่มีหยังดอกอันเป็นคน ม่วนม่วนเฮฮาปาร์ตี้ไปนี่ล่ะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปร้องรำทำเพลงก็ขอบคุณหลายๆเพจผู้มารับส้มรับฟังอันลูกชายชินกรดีใจนำได้หันบาทนี้แม่ดีใจนำได้ล่ะเด้อได้รางวัลนะแม่ดีใจหลายๆเอ้ยให้ย่อๆยิงๆเด้อลูกเด้อ
แม่เด้อ
เออให้ย่อๆยิงๆให้เจ้าได้เป็นใหญ่เป็นตัวมีอำนาจวาสนามีบารมีเด้อลูกเด้อจะเป็นเจ้าดีคักคันบ่มีหมอลำชินกรบ่เห็นหอดหมอลำสมัยเก่าๆไปขุดมาแต่ไสในแปดสิบกว่าปีก็มีแม่ก็กดเบิ่งเอ้า
ครับ
ยว่าซั่นดอก
สงสารเพิ่น
ค่ะ
เหลือโตนเพิ่น เพิ่นก็
ค่ะ
อ่า มีความคิด เพิ่นก็ยังมี คือเขาเอิ้นว่าภูมิปัญญา
ภูมิปัญญาเพิ่นเกิดมากล่อมโลก
ภูมิปัญญาปราชญ์ แม่นครับ เกิดมากล่อมโลก บัดทีนี้บางคนก็เห็นคุณค่า
ค่ะ แม่น
แต่ว่าก็บ่มีโอกาสสิได้เห็นเพิ่น
แม่นแม่นค่ะแม่น
บางคนผั้นบ่เห็นคุณค่า
ค่ะ
ก็คือ